โอ้โห โบไม่ธรรมดา ลุคออกไปซื้อมะนาว ราคาหลายหมื่นบาท ถ้าธรรมดาอยากเรียกโบ ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวแล้ว และมีผลงานออกมาให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับสาวโบเมลดา และไม่ว่าเธอจะอยู่ในบทบาทไหน หรืออยู่ในลุคไหน ก็ดูเหมือนว่าจะสวยน่ารักไปซะหมด ผมยาวก็ดี ผมสั้นก็น่ารัก แถมยังเป็นขวัญใจของแฟนๆละครอีกเพียบ ล่าสุดในอินสตาแกรมของนางเอกสาวโบ เธอได้โพสต์ภาพของตัวเองในเสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงยีน สะพายกระเป๋า ชาแนล แบรนด์หรู ระดับโลก และในมือของสาวโบ ถือถุงมะนาวอยู่ โดยโพสต์นี้ ระบุแคปชั่นว่า ยำมะนาวดีไหมจ๊ะวันนี้ อุ๊ย ส้มคัก เป็นลุคซื้อมะนาวที่สวยแพงสุดๆเลยล่ะค่ะ